สวัสดีค่ะ พบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับครูหมิวนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องการทำความดี ยังอยู่ในหน่วยที่สองหน้าที่พลเมืองนะคะ ความหมายของการทำความดี คือการที่เราทำอะไรก็ตาม ที่ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน แต่ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นนะคะ มาดูที่ลักษณะความสามารถและความดีของบุคคล ลักษณะความสามารถของบุคคล คนเราทุกคนมีความสามารถแตกต่างกันไปนะคะ เช่นบางคนอาจจะร้องเพลงเพราะ บางคนอาจจะเรียนเก่ง บางคนวาดรูปสวย บางคนเล่นกีฬาเก่งนะคะ ซึ่งความสามารถเหล่านี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่เราฝึกฝนกันได้ อาจจะฝึกฝนจากเพื่อน จากคุณครู หรือพ่อแม่นะคะ นอกจากความสามารถแล้วนะคะ แต่ละคนนะคะ ก็ยังมีความดีที่แตกต่างกันออกไป ตัวอย่างเช่น ความมีระเบียบวินัย หมายถึงการทำตามข้อตกลงกติกากฎระเบียบ มาดูตัวอย่างกันค่ะ เช่น การแต่งกายนะคะ ก็แต่งกายเรียบร้อย เมื่อนักเรียนมาโรงเรียน นักเรียนจะต้องแต่งกายด้วยชุดนักเรียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ การเข้าแถว นักเรียนจะต้องเข้าแถวเคารพธงชาติตรงเวลา ไม่คุยไม่เล่นกันในเวลาเรียนนะคะ ซึ่งมีผลทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามทุกคนก็มีความสุข ความดีที่สองนะคะ ความกตัญญูกตเวที หมายถึง การรู้จักบุญคุณผู้อื่นและตอบแทนพระคุณของท่าน ผู้ที่มีบุญคุณต่อเราได้แก่ใครบ้างนะคะ คนแรกเลย พ่อแม่ ครู ญาติผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนนะคะ มาดูตัวอย่างการตอบแทนบุญคุณต่อพ่อแม่นะคะ เราจะทำได้อย่างไรบ้าง รูปที่หนึ่งนะคะ ช่วยดูแลเมื่อท่านเจ็บป่วย เช่นหาน้ำหาอาหารมาให้ท่านนะคะ คอยป้อนข้าวป้อนน้ำ หรือเมื่อท่านไม่สบายเราช่วยเช็ดตัวท่านได้ไหมคะ รูปที่สองนะคะ ช่วยทำงานบ้านต่างๆ อะไรที่เราสามารถช่วยท่านได้ตัวอย่างเช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน รดน้ำต้นไม้นะคะ ต่อไปเป็นการตอบแทนบุญคุณของครู เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ มาดูที่ตัวอย่าง ช่วยครูถือของ ช่วยทำความสะอาดโต๊ะให้ครู เมื่อพบครูต้องยกมือไหว้ ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพนะคะ ตัวอย่างการตอบแทนบุญคุณญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อน รูปแรกนะคะ ช่วยญาติผู้ใหญ่ถือของนั่นเองค่ะ ช่วยนวดให้ท่าน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ท่านมักจะบ่นให้นักเรียนฟังไหมคะว่าโอ๊ยปวดเมื่อยหลัง เมื่อยไหล่ปวดขาปวดแขน เด็กๆก็สามารถช่วยนวดนวดให้ท่านได้นะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณนะคะ ช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียน อ่า สมมติวันนี้เป็นเวรเพื่อน เพื่อนต้องทำความสะอาดห้องเรียนวันนี้ แต่ว่าขยะในห้องเยอะมากเลย เราเห็นเราก็ช่วยเพื่อนทำได้นะคะ มีผลทำให้ตนเองก็มีความสุขที่ได้ดูแลช่วยเหลือตอบแทนผู้มีพระคุณ ส่วนผู้ที่ได้รับการตอบแทนบุญคุณก็มีความสุขเช่นกันค่ะ ความดีตัวอย่างถัดไปนะคะ ความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบหมายถึง การทำงานตามหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ หรือทำงานที่ตนเองได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ และทำให้เสร็จตามเวลาที่กำหนดนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น ในฐานะที่เราเป็นลูกใช่ไหมคะ เรามีหน้าที่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ เราต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน เพราะท่านจะสอนให้เราเป็นคนดีเสมอ ท่านหวังดีกับเราเสมอนะคะ เมื่อพ่อแม่ได้มอบหมายให้เราทำงานอะไรก็ตาม เช่น ถูบ้าน ล้างจาน เราต้องตั้งใจทำด้วยความเต็มใจนะคะ การที่ท่านมอบหมายให้เราทำเนี่ย แสดงว่าท่านมั่นใจว่าสิ่งนั้นเนี่ยเราสามารถทำได้นะคะ เรายังเป็นนักเรียนหน้าที่ที่สำคัญอย่างหนึ่งของนักเรียนก็คือ เรียนหนังสือใช่ไหมคะ เราจะต้องตั้งใจเรียน เพื่อให้เรามีความรู้ อ่านออกเขียนได้ และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เมื่อคุณครูมอบหมายให้เราทำการบ้าน เราต้องมีความรับผิดชอบโดยทำการบ้านให้เสร็จทันส่งตามกำหนดเวลาที่คุณครูกำหนดไว้นะคะ นอกจากนี้การยอมรับผิดเช่น เราเผลอทำหนังสือขาด หรือทำสิ่งของหล่นแตก แล้วยอมรับผิดว่าตนเองนี่แหละเป็นคนทำ แล้วชดใช้ของที่เสียหายคืนนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบเช่นกันนะคะ ความขยัน ความขยันหมายถึง ความตั้งใจทำงานอย่างต่อเนื่อง อดทนอดกลั้นไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก เพื่อให้งานนั้นเสร็จนะคะ ตัวอย่าง เช่น เราขยันทำงาน เมื่อคุณครูมอบหมายงานให้นักเรียนทำ นักเรียนก็ตั้งใจทำ เรียกว่าเป็นการขยันทำงานนะคะ ขยันเรียนหนังสือ เมื่อคุณครูสอน คุณครูกำลังอธิบาย นักเรียนก็ตั้งใจเรียน เรียกว่าขยันเรียนหนังสือ แล้วก็ขยันอ่านหนังสือนะคะ เด็กๆที่ขยันอ่านหนังสือ จะทำให้เรามีความรู้เยอะ เมื่อมีความรู้เยอะ ก็จะทำให้เรานั้นเป็นคนเก่งนะคะ ความดีถัดไป ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ หมายถึงเป็นการแบ่งปัน แบ่งปันในที่นี้ เช่น อาจจะแบ่งปันเงิน หรือสิ่งของ หรือแรงกาย เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น ให้เพื่อนยืมดินสอ ยางลบนะคะ สมมติวันนี้ เพื่อนจะต้องทำการบ้านส่งคุณครูในชั่วโมง แต่เพื่อนลืมดินสอยางลบมา เราเป็นเพื่อนเราก็แบ่งปันได้โดยการให้เพื่อนยืมดินสอยืมยางลบนะคะ ตัวอย่างถัดไปช่วยครูถือของนะคะ บริจาคเงินหรือสิ่งของเพื่อช่วยคนทุกข์ยากหรือผู้ที่ประสบภัยต่างๆนะคะ อย่างเช่นนักเรียนเคยฟังข่าวไหมคะ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ แบบนี้ เราก็สามารถบริจาคเพื่อเป็นการช่วยเหลือเขาได้นะคะ หรือการให้หนังสือเรียน การให้เสื้อผ้านักเรียนกับรุ่นน้อง แบ่งขนมให้เพื่อนรับประทาน ช่วยปลูกต้นไม้ ช่วยปลูกป่านะคะ ความดีต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์คำนี้จะใช้ยอยักษ์กลันนะคะเด็กๆ หมายถึงการพูดและการทำตามความเป็นจริง ไม่เอาของของคนอื่นมาเป็นของตนนะคะ ตัวอย่างเช่น เมื่ออยากเล่นเกมของเพื่อนใช่ไหมคะ เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ เราก็ต้องขอเพื่อนเล่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ไปเอาของของเพื่อนมาเป็นของตัวเอง หรือไปหยิบเล่นโดยไม่บอกเพื่อนไม่ได้นะคะ ไม่ลอกข้อสอบหรือการบ้านเพื่อนนะคะ ความเมตตากรุณา เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับความเดือดร้อน อยากเห็นผู้อื่นมีความสุขนะคะ ตัวอย่างเช่น ให้อาหารสัตว์นะคะ นักเรียนเคยให้อาหารปลา อาหารลิง ให้อาหาร ให้อาหารกับหมาจรจัดแมวจรจัดนะคะ อันนี้ก็เป็นการแบ่งปันนะคะ แล้วก็เป็นความแสดงความเมตตากรุณาด้วยนะคะ บริจาคสิ่งของให้กับคนยากไร้หรือผู้ที่เขาประสบภัยต่างๆนะคะ <coughs> ผลของการทำความดีนะคะ เมื่อเราทำดีแล้วจะทำให้เรารู้สึกภูมิใจถูกไหมคะ แล้วเราก็มีความสุขนะคะ อาจจะได้รับความชื่นชมยกย่องจากผู้อื่นนะคะ เป็นที่รักใคร่ของพ่อแม่ คุณครู เพื่อน และก็ผู้ที่พบเห็นทั่วไปนะคะ ความดีเนี่ยจะบอกว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นควรทำนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความดีตั้งแต่วันนี้นะคะเด็กๆ สำหรับงานในชั่วโมงนี้นะคะ ใบงานเรื่องความดีของตนเองและผู้อื่นนะคะ โดยให้นักเรียนนำข้อความที่กำหนดให้เขียนลงในแผนผังความคิดให้ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง มีจิตใจดีงาม นักเรียนก็ลอกข้อความข้อที่หนึ่งมาใส่ในช่องที่หนึ่ง ข้อสอง เกิดความ เกิดความภาคภูมิใจนะคะ นักเรียนก็ลอกข้อความนี้ไปใส่ในช่องต่อไปนะคะ ข้อที่สาม มีความสุขในการเรียน และข้อสี่ มีความสุขในการดำเนินชีวิต ในหนึ่งช่องนะคะ นักเรียนใส่ข้อความเพียงหนึ่งข้อนะคะ เวลาเขียนไม่พอก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ